สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านโคกน้อยสิพาพี่น้องมาชมเทียนของอำเภอตะการเนาะค่ะ อันนี้ก็คือผลงานของเทียนของอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะก็คือสวยงามมากๆเลยเนาะค่ะ จัดประกวดเนาะในระดับจังหวัดได้อันดับสองของจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก อันนี้เพิ่นเคลื่อนย้ายมาจากในเมืองเนาะ หัวเพิ่นหลุดอันหนึ่งเนาะค่ะ สวยงามมาก งานฝีมือของอำเภอตะการก็ไม่แพ้อำเภออื่นนะคะ ได้อันดับสองของจังหวัดอุบล สวยงามมากค่ะ สวยงามมากเนี่ยค่ะ เป็นเป็นป้ายที่ได้รับรางวัลเนาะค่ะ เครื่องเอ่อรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลย งานฝีมือ ในอำเภอเพิ่นก็เลยได้จัดฉลองเนาะค่ะ ที่ได้รับรางวัลเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมีบูธ บูธขายสินค้า ขายอาหารเนาะ เข้ามาบริเวณอำเภอเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแรงเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มาชมนำกันค่ะพี่น้อง งามมาก สวยงามมากค่ะ กะทางอำเภอเพิ่นก็ได้จัดซุ้ม ซุ้มสวยงามเนาะค่ะ เป็นกระเบียนเนาะค่ะ กระเบียนทรายข้าวสมัยสมัยเก่าเนาะค่ะ เวลาเรานึ่งข้าวแล้วเราก็เราก็จะใช้อันนี้เนาะค่ะ มาส่ายข้าวเนาะค่ะ เป็น เป็นกระเบียนสมัยโบราณเนาะค่ะพี่น้อง สมัยนี้ก็หาเบิ่งยากแล้วเดะค่ะแบบนี้ สวยงามมากค่ะ อันนี้หม้อแอ่งน้ำ หม้อแอ่งน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ซุ้ม ซุ้มที่จัดไว้เพื่อถ่ายรูปสวยงามนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จักรยานโบราณเนาะค่ะ โอ้จักสิว่าจักปีเนาะพี่น้อง น่าจะ ตั้งแต่หนูบ่ทันได้เกิดมั้งนี่ จักรยานคันนี้ จักรยานโบราณดูคลาสสิกมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม ซุ้ม ซุ้มรวงข้าวนะคะ ซุ้มรวงข้าว ข้าว ข้าวหอมมะลิของจังหวัดอุบลเนาะค่ะ สวยงามมากเลย เชิญพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้เขตบริเวณอำเภอตระการพืชผลเนาะ ศรีเมืองใหม่ อำเภอพะนา จังหวัดอำนาจเนาะ ที่อยู่ใกล้ๆอยากเข้ามาชมเทียนที่ผู้ใดที่บ่ได้สามารถเข้าไปไปชมในเมืองเนาะค่ะก็มาเยี่ยมชมได้อยู่ในอำเภอนะคะอยู่เพิ่นจัดอยู่ในอำเภอเลยนะคะอำเภอตระการพืชผลค่ะ เพิ่นสิจัดฮอดจักมื้อก่อค่ะนี่ น่าจะวันฮอดวันที่ยี่สิบกว่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ แวะเข้ามาถ่ายรูปได้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิสานบ้านโคกน้อยนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย